จากกรณีเวทีประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ได้กำหนดกติกาใหม่ว่าภาพยนตร์ไทยที่เข้าชิงรางวัลในปีนี้จะต้องเป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายอย่างน้อย ห้า ภูมิภาค ส่งผลให้มีภาพยนตร์ทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาเข้าชิงรางวัลในปีนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องเวลา Anatomy of Time ของผู้กำกับเก่งจักรวาลที่เดินทางไปคว้ารางวัลในเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติมาแล้วหลายเวทีค่ะ ขณะที่นายอดิศักดิ์ที่ปรึกษาวิเศษเนชั่นกรุ๊ปยื่นประกาศลาออกจากตำแหน่งรองประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติเพื่อแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์การคัดเลือกภาพยนตร์ไทยที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงคนในแวดวงภาพยนตร์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่แสดงจุดยืนผ่านแฮชแท็กแบนสุพรรณหงส์อย่างต่อเนื่อง อาทิคงเดชจตุรัสรัศมีผู้กำกับ Face of Anne บาสณัฐวุฒิไก่ณัฐพล รถพวงสร้อย ทีมเขียนบทผู้กำกับ One for the Road ปิ๊งอดิศรผู้กำกับภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองที่ประกาศถอนตัวจากการถูกเสนอชื่อเพื่อคัดเลือกเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอย่างใบปอทิติยา นักแสดงจากภาพยนตร์เธอกับฉันกับฉัน และณนนท์กรพัฒน์จากภาพยนตร์ เอส แอล อาร์ ก้องติดตาย จ่ายไทยทศมิตร และนัท นัทกิจจริตสองนักแสดงชายจากโฟคิงที่ออกมาแสดงจุดยืนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ